สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอ้ำอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยธรรมชาติน่ารู้ และวันอังคารนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องธรรมชาติมีประโยชน์อย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ดิน หิน น้ำ ลม เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ละชนิดมีลักษณะและประโยชน์ที่แตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าธรรมชาติรอบตัวค่ะ และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินั้น ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เช่น น้ำมีประโยชน์ใช้ดื่มกิน ใช้ชำระล้างสิ่งสกปรก หินใช้สร้างบ้าน สร้างกำแพง ดินมีประโยชน์มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษย์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ นอกจากนั้นยังเป็นแหล่งเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์อีกด้วยค่ะ ส่วนลมนะคะ ช่วยให้เด็กๆรู้สึกเย็นสบาย และช่วยให้เสื้อผ้าที่ตากไว้นั้นแห้งเร็วขึ้นค่ะ เด็กๆ คะ นี่คือประโยชน์เบื้องต้นของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูอ้ำต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย